แวบอ่ะ
รองเท้าแวบ
แล้ว ใช้บูทบอกบูท
เป็นบูท
บ่แมนบูทบ่แมนบูทบ่แมนบูทอ่ะ
ถ้าบูดต้องรีบกิน
บูทบูท
ตอนนี้ในสมองตีกันไปวุ่นหมดอ่ะ
ยิงไป พี่โกยิงนะคะ
อย่าพูดคำนี้เลยเรียกพี่ไอ้จะดีกว่า
ไอ้ควาย พูดไม่เก่งแต่ด่าชัดเหมือนกันนะ
Oppo Reno เจ็ด Z ห้า จี The Portrait Expert อยากกิน Nature Gift ที่ไร เธอก็ชงมาให้ Nature Gift ดื่มอร่อย วิตาเดย์วิตามินวอเตอร์ห่วงใยคุณในทุกวัน น้ำผสมวิตามินยอดขายอันดับหนึ่ง
ใหม่ Oppo Reno เจ็ด Z ห้า จี ดีไซน์ขอบเหลี่ยม บางเบา เรียบหรู Bokeh Flare Portrait ละลายหลังได้ทุกที่ให้คุณดูดีกว่าที่เคย Oppo Reno เจ็ด Z ห้า จี The Portrait Expert
แอบเกาแต่เราเห็น มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากรังแคใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า ห้า เท่า ช่วยขจัดรังแคและความคัน
มั่นใจใกล้ได้เห็นเห็น ลอง Head and Shoulders แล้วคุณจะรัก
ฉันอยากให้แกมีความสุขนะ
โรบินสันเซลเซชั่นลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปแปะอันไหนก็ได้ลดอันนั้น ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ควิกแสบ
กินเถอะ
รสต้มยำกุ้ง รสต้มยำมันกุ้ง และรส
ต้มกุ้ง
พ่อเผ็ดจัดอร่อยจัด
นี่พ่อเรา
ควิกแสบแสบเข้าเส้น
เพราะการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold Star มี L-Tryptophan
แม่คะ
เอส ยี่สิบหก Gold Star ใหม่
L-Tryptophan
ปวดหัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่า ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ก้าวข้ามกลิ่นที่ไม่ต้องการกับ Fine Line ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series ที่มี เอฟ เอ็กซ์ Tech ช่วยลดกลิ่นอับชื้น ล็อกความหอมยาวนานขึ้น สิบ เท่า หอมนานไปทุกที่
ผมใช้แล้วช่วยลดกลิ่นปากได้จริงครับซอส Original คุณภาพดีเกินราคาผมท้าลอง
เมจิกฟาร์มเฟรชอร่อย สดชื่น ใหม่ น้ำมะพร้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมน้ำตาลสดและวุ้นมะพร้าว
สู่จุดหมายใหม่ที่มั่นใจกว่า Hyundai Creta Meet your next
ทำไง เนี่ย Hi sis ระเบิดลงเหรอ เดี๋ยวมีนัดกับผู้อ่ะ แต่ดูผิวสิ ทั้งหมองคล้ำหยาบกร้านอ่ะทำไงดี
งั้นต้อง boost ด่วน
ยี่ห้อไหนอ่ะ
นี่เลย Nivea Extra White มีวิตามินซี booster ช่วย boost คอลลาเจนให้ผิวดูฉ่ำเด้ง
แล้วจะดูใส glow ไหม
ใส glow ชัวร์แค่หนึ่งร้อยเก้าบาท
หนึ่งร้อยเก้าบาท ถูกแบบเนี้ยต้อง go แล้วล่ะ
รีบ go ด่วนแค่ หนึ่งร้อยเก้า บาท ยี่สิบสี่ เมษายน ถึง แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เวลาที่ต้องไปต่อ ทำมาตั้งนานแล้ว เดี๋ยว งั้นลองทำตามนี้ สูดหายใจลึกๆ แล้วดื่มแบรนด์ มา สูดหายใจแล้วไปต่อ ดื่มแบรนด์
อยากได้ทุนรัว
จะเปิดร้านซักผ้า
ลงทุนคาเฟ่ยำทะเลรสเด็ดแต่กลัวดอกเบี้ยแพง
เบาๆค่ะ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีรถเชิญมาดอกเบาเลือกได้วงเงินพร้อมใช้ให้คะแนนเดอะวัน
ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่ Car for Cash
กะทิพร้าวหอมกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมันให้คุณขายดี
ใช้กะทิพร้าวหอมและขายดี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 รวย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 
ใช้กะทิพร้าวหอมแล้วขายดี
เปลี่ยนชีวิตให้จี๊ดขึ้น Carrier X Inverter Plus ทั้งอ่อนหวาน สนุก สดใส หรือจะเท่ไม่ซ้ำใคร Plus อีกนิดชีวิตจี๊ดขึ้นอีกเยอะ Carrier X Inverter Plus
Caring Treatment คู่คนไทยมากกว่า สี่สิบห้า ปี ผมเสียจากการทำสี ใช้ Caring Treatment สูตร เอ เอช เอ สกัดจากผลไม้และคอลลาเจนเข้มข้น ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้กลับมาสวย นุ่ม Caring Treatment สูตร เอ เอช เอ
โค้กซ่าทุกเบรกลุ้นรับ Samsung Galaxy Flip รุ่นล่าสุดหรือซิ่งไม่หยุดกับรถใหม่ และกว่า สามพัน รางวัลต่อสัปดาห์ ร่วมกว่า สามสิบเจ็ด ล้านบาท ซื้อโค้กแฟนต้าสไปรท์ฝาสีเหลือง กรอกรหัสใต้ฝาในไลน์แอดโคคาโคล่าหรือร่วมกิจกรรมผ่านช่องทางอื่น วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
Love ของเบลนั้นใหญ่เกินใคร นุ่มนวล อบอุ่นไปถึงหัวใจ รักขนาดเนี้ยต้องให้เนโกะ Love Mix ใหม่ ทำจากเนื้อปลาและไก่ อุดมด้วยโปรตีน แร่ธาตุและพรีไบโอติกใหม่เนโกะ Love Mix cause cats come first ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร ยังไงก็มีบอส แบรนด์กาแฟพร้อมดื่มอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น หอมนุ่มกลมกล่อม บอสคอฟฟี่อยู่ข้างคุณเสมอ
ใหม่ Oppo Reno เจ็ด แซด ห้า จี ดีไซน์ขอบเหลี่ยม บางเบา เรียบหรู Bokeh Flare Portrait ละลายหลังได้ทุกที่ให้คุณดูดีกว่าที่เคย Oppo Reno เจ็ด แซด ห้า จี The Portrait Expert
เจอคราบขั้นไหนใช้เผ่าวินวอช
คราบเหนียวฝังลึก คราบแน่นฝังหนัก คราบหนึบฝังใจ สะอาดหอมไบรท์
ช่วยลดกลิ่นอับด้วยใช้เผ่าวินวอชชนะชัวร์ฟินทุกกลิ่นเชื่อไบรท์ใช้เลย
โยเกิร์ตดัชชี่เอาจุลินทรีย์ดีใส่ มีวิตามิน บี สอง เอาโปรไบโอติกใส่ ที่เหลือเอาใจใส่ทุกวัน ด้วยดัชชี่
เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุด เร็วที่สุดทั่วไทย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต เภสัชบอดี้ไวท์เทนนิ่งโลชั่น ผู้หญิง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มาถึงคิวของพี่ชาย